สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเฉลยใบงานที่สองนะคะในเรื่องของการศึกษาพันธุศาสตร์ของเมนเดลซึ่งให้นักเรียนเตรียมปากกาสีแดงและใบงานที่ทำเสร็จแล้วนะคะขึ้นมาตรวจได้โดยนักเรียนไม่ต้องกลัวว่าจะตรวจผิดนะคะเพราะว่าคุณครูจะตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งมาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะคะเกเกอร์โยฮันเมนเดลมีความสำคัญในวงการวิทยาศาสตร์ในเรื่องใด จนได้รับการยกย่องเชิดชูและผลงานประจักษ์เรื่องใดที่ทำให้ได้รับการยกย่องดังกล่าวนะคะซึ่งเมนเดลเนี่ยได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งพันธุศาสตร์นะคะได้ศึกษาเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมและได้ตั้งกฎไว้สองข้อคือกฎแห่งการแยกตัว Law of Segregation และสองกฎแห่งการรวมกลุ่มอย่างอิสระ Law of Independent Assortment ซึ่งนักเรียนอาจจะไม่ต้องตอบเหมือนครูเป๊ะนะคะแต่ให้มาในทิศทางเดียวกันนะคะจึงจะถูกต้อง เรามาต่อกันในข้อที่สองนะคะจากภาพในตารางนี้ P คือลักษณะเด่นของพืชทั้งเจ็ดลักษณะในรุ่นพ่อแม่จงระบุลักษณะเด่นในรุ่นลูกนะคะหรือ เอฟ หนึ่ง R ซึ่ง เมนเดลเนี่ยได้ศึกษาลักษณะของถั่วลันเตาทั้งหมดกี่ลักษณะคะนักเรียน R เจ็ดลักษณะนะคะ มาเริ่มที่ลักษณะแรกนะคะเป็นลักษณะของสีดอกนะคะลักษณะที่สองเป็นตำแหน่งของดอกนะคะ ลักษณะที่สามคือสีของเมล็ดลักษณะที่สี่คือลักษณะของเมล็ด ลักษณะที่ห้าคือฝักของเมล็ดนะคะลักษณะที่หก คือสีของฝัก และลักษณะสุดท้ายลักษณะที่เจ็ดคือ อ่าลักษณะลำต้นนะคะ ต่อไปเรามารู้จักตัวภาษาอังกฤษนะคะหรือว่าตัวอักษรย่อกันก่อนนะคะ P ย่อมาจากรุ่นพ่อแม่นะคะซึ่งมีภาษาอังกฤษว่า parent generation นะคะส่วนตัว F นะคะ เอฟ หนึ่ง คือรุ่นลูก มาดู ช่องของ P นะคะในลักษณะ แรกนะคะนั่นก็คือสีของดอกสังเกตเห็นว่าเมนเดลนะคะได้ทำการทดลองโดยการนำดอกสีม่วงกับดอกสีขาวมาผสมพันธุ์กันนะคะซึ่งดอกสีขาวกับสีม่วงเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะเด่นนะคะจึงทำให้ เอฟ หนึ่ง ได้เป็นดอกสีม่วงนะคะลักษณะของตำแหน่งดอกนะคะ เมนเดลได้ทำการผสมนำดอกที่มีตำแหน่งอยู่ด้านข้างมาผสมพันธุ์กับดอกที่มีตำแหน่งอยู่ปลายยอดนะคะปรากฏว่ารุ่น เอฟ หนึ่ง นะคะลักษณะเด่นของมันก็คือตำแหน่งดอกจะอยู่ด้านข้างนะคะ ลักษณะที่สามเป็นลักษณะสีของเมล็ดนะคะ เมนเดลได้ทำการผสมพันธุ์โดยนำเมล็ดสีเหลืองและสีเขียวมาผสมพันธุ์กันในรุ่นพ่อแม่นะคะ อาจจะได้ เอฟ หนึ่ง ออกมานั่นก็คือสีเหลืองนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะเด่น ลักษณะที่สี่เป็นลักษณะผิวของเมล็ดนะคะ นำผิวเมล็ดเรียบมาผสมพันธุ์กับผิวเมล็ดขรุขระนะคะ รุ่น เอฟ หนึ่ง จะได้ ลักษณะเมล็ดผิวเรียบนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะเด่น ต่อไปลักษณะที่ห้าเป็นลักษณะของฝักนะคะ นำฝักอวบและฝักแฟบนะคะ มาผสมพันธุ์กัน จะได้ลักษณะ เอฟ หนึ่ง ลักษณะเด่นคือฝักอวบนะคะ ต่อไปลักษณะที่หกเป็นลักษณะสีของฝักนะคะ นำสีเขียวและสีเหลืองมาผสมพันธุ์กันในรุ่น P นะคะ จะได้ เอฟ หนึ่ง ออกมานั่นก็คือฝักสีเขียวซึ่งมีลักษณะเด่นนะคะ และลักษณะสุดท้ายเป็นลักษณะความสูงของลำต้นนะคะ นำลำต้นสูงและลำต้นเตี้ยมาผสมพันธุ์กัน นะคะ ในรุ่น P เอฟ หนึ่ง ที่ได้นะคะ ลำต้นจะสูงทั้งหมดนะคะ พอจะเข้าใจกันบ้างไหมคะนักเรียนสำหรับการผสมพันธุ์ของเมนเดลนะคะ ส่วนในข้อที่สาม สี่ ห้า นะคะ ให้นักเรียนตรวจคำตอบ ที่ถูกต้องด้วยตัวเองเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ